สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วทีมงานหอบศาสตร์โอนโตนสินของสาวผู้ดีเทือนคนสวยแต่ก็รวยมากแล้วก็อีหลาน้อยน้องนี่นาใครจักรจันนี่แหละค่ะ เปิดคลิปมามื้อนี้ก็สิเพอเวอร์เห็นรถคันสีแดงๆของลูกสาวนี่บ่แม่นรถขายไอติมบอนะคะ อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นรถของขวัญวันเกิดของสาวผู้ดีเทือนเมื่อวานนี่ค่ะ เพื่อนผัวค่ะ เพื่อนผัวซื้อให้ค่ะพี่น้อง รถคันนี้นะคะ มีคันเดียวในโลกค่ะพี่น้อง มีคนเดียวในโลกค่ะก็สิติดซื้ออีหลาติดซื้อพ่อกับแม่ไว้ข้างหน้าค่ะ เพื่อนผัวนี่ก็โอ้ยจะมันดีคักดีแน่เด้อพี่น้องเพื่อนผัวผู้นี้ก็ได้ แดดดีแต่เช้าค่ะ ยี่สิบ องศาเลยค่ะ อันนี้ตอน สิบโมงเช้าเลยค่ะ หลังจากที่พาลูกเปิดร้านเปิดหยังแล้วก็มาเลยค่ะพี่น้อง เออ ลูกสาวคอยนี่ ถือคิงคักล่ะค่ะแบบนี้ ลูกสาวก็จักซ่อมรถแกะรถแกะอะไรออกล่ะค่ะ <laughs> สาวผู้ดีเชิญหรอว่ารถมันจาบแหม่พี่น้อง เออ อันเป็นสีตรงนี้ก็สิเป็นแม่ก็สิใส่แนวเป็กยามอยู่รถพาลูกไปหาเลาะเนาะพี่น้องเนาะถือคิงข่อยอยู่แบบนี้ เออ ลูกสาวมักคักล่ะค่ะ เล่นตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่หลับบ่นอนเลย ซ่อมแล้วยังลูกป้าเข้าบ้านป้าสิรถสิซ่อมอีหยังรถซื้อมาใหม่แหมเออเก็บของเล่นแล้ว มาเข้าบ้านแล้วบัดนี้แล้วนั่นนั่นรถสิความเด้ลูกรถสิล่มเด้มาอยู่มาลูกอยู่มา อยู่มาแล้ว อยู่มาลูกอายุมาแล้ว ใส่รถแหมไปเอารถมาทำไมคนสวย อยู่มา อยู่กับขึ้นมาลูก อยู่กับขึ้นมาให้ได้เร็วๆอยู่ได้บ่ <laughs> หมุนพวงมาลัยกลับมา <laughs> สิคุ้มเอายางมัดผมใส่กับท้ายรถ ใส่ไตเบาะรถโอ้ยเนาะคนเก่งเลย เอารถมันขึ้นแลนทั้งสั้นเอา อีหล่าก็ใส่ความสามารถนะแม่ลูกอย่าใส่แต่อารมณ์เลยแม่ ไปเอามาเนี่ยไปเก็บยางมัดผมมาน่ะเร็วๆ เออไปเก็บมาเดี๋ยวแม่เปิดรถให้แล้ว แม่เปิดรถเบาะรถให้เนาะเอามานี่มายืนตรงนี้นี่มา แม่เปิดเบาะรถให้แล้วนี่ นี่เอาเปิดขึ้น อ่ะเบิ้งแม่เปิดให้เบิ้งอ่ะ เอายางมัดผมมาใส่ใส่ยางมัดผมมาลูก เออก็แค่นั้นล่ะก็ปิดไว้ก็ซ้ำนี่ เออก็ซ้ำนั่นล่ะลูกปะเข้าบ้านปะ โอ้โหจังไหนปะนี่เข้าบ้านก่อนไปเร็วปะ เอาคือคือ นี่ลีนา อีหล่าโอเคบ่นี่ลูก อีหล่าโอเคบ่ บ่โอเคกะพอก่อนปะ เออถอดหมวกทิ่มเลยเออเอาเอาหมวกใส่ใต้เบาะรถเร็วๆคนแกง นะ มาเอาหมวกใส่ใต้เบาะรถเร็วๆเดี๋ยวแม่เอารถออกมาให้นี่แล้วนี่แม่ยดออกมานี่อ่ะ ไปเอาหมวกมาใส่ลูกเอาหมวกมาใส่เบาะรถก่อน โอ้ยอีหลาคือเก่งค่ะว่านี่เอาลูกอ่ะ เอานั่น เอาเอา <laughs> โอ้ย หลังจากที่ลูกสาวอารมณ์เสียเล่นรถบ่ได้ดังใจแล้วอีแม่ก็พาเพิ่นเลาะล่ะค่ะปัดที่นี่ เลาะมาสนามหญ้าสนามดอกไม้คือเก่านี่ล่ะพี่น้อง ดอกไม้ต้นนี้ก็จะเป็นสวยจะเป็นงามถ่ายรูปบ่บอกบ่เบื่อจะเป็นเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งงามคักเนาะ แต่ก็อยู่โดนบ่ได้ดอกค่ะมิมหลายโพดแตกวึงวึงวึงอยู่อีหล่าเห็นดอกไม้ติลูก โอ้ยหล่าจะให้แม่ถ่ายรูปติ มันจีสวยบ่ล่ะลูก ใส่ อย่าเอาหมวกทิ้งติล่ะคนสวย สวยบ่ค่ะ อีหลามาเลาะครับแม่ ดอกไม้กับลาสวยบ่คะนี่ อุ้ยสวยงามมากๆเลย คลิปนี้ อี พี นี้สาวผู้ดีเถื่อนกับเสียเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะเนาะ พาลูกย่างอ้อมหมู่บ้านเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เบิ้งตั้งแต่ต้นจนจบอันรถนี่สาวผู้ดีเถื่อนล็อกไว้ย่างบักดีเด้อค่ะเด้อปสิมีว่าโอ้ยเอาลูกไปไว้บาดเสียวแท้ รถล็อกไว้อยู่ค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลีค่ะ พาให้อีหล่าเบิ้งน้ำจากวางจะข้าวฟังเสียงนกแล้วก็สิพาลูกกลับบ้านไปนอนดอกค่ะ ออกมาตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะพี่น้อง พาลูกเล่นรถเพิ่นได้รถอัน รถเป็นของขวัญวันเกิดอีแม่หมู่บ้านนั่นแหละค่ะ เพื่อนผัวซื้อให้ค่ะ เออ มีคันเดียวในโลกคันละค่ะ เอ้า ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ บ๊ายบาย มาเบิ่งน้ำแล้วมานอนฟังเสียงนกน้ำอีหลาเด้อจ้า เอิ้นแม่ลูก เอามือกิ้มแขวปวดแขวเด้อแขวคนสิเกิด อ่ะบ๊ายบายให้แม่กันแล้ว บ๊ายบายให้แม่กันแล้วลูกแล้ว อ่ะบ๊ายบายที่ไหนลูกบ๊ายบาย โอ้บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายมาเหลียวเบิ่งกล้องแน่ เหลียวเบิ่งแม่นี่แหม่ โอ้บ่เหลียวเบิ่งเลยนานใครตัวหมวกบ่ตกน้ำนะคนสวย